นี่เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ให้ยอดซับหนูไปถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆด้วยนะคะ เฟสจัง ชาแนล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเฟสจัง ชาแนลนะคะ วันนี้เราอยู่กับปิ่น วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีคะปิ่น ทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันไหม ก็คือหนังสือที่เราจะใช้นะคะ เป็นหนังสือเล่มนี้เลย แล้วก็จะให้ เอ่อ ทีมงานนะคะ เป็นคนดูหนังสือในนี้นะคะ เพราะว่า เราไม่อาจดูเองได้นะคะ แล้วก็จะให้พูดเป็นภาษาอังกฤษ ใครตอบได้ก็ ให้ยกมือนะคะ แล้วก็ บอกเลยนะคะ ว่ามันเป็นเป็นแบบว่าแปลเขาเป็นคำว่าอะไรนะคะ เมื่อใครได้แล้วก็จะได้คะแนนแล้วก็จะเป็นทีมเป็นสองฝั่งก็คือมีทีมปิ่นกับทีมหนูนะคะ มาดูกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดค่ะ คะแนนเต็มสิบคะแนนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าใครจะทำได้เยอะที่สุด ไปดูกันเลย ก็เราจะมาเป็นคำศัพท์ ของอะไรดีอะปิ่น
ครอบครัว
ครอบครัวเหรอ ได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยว่าคนแรกที่จะตอบได้คือใคร ไปดูกันเลย ตอบได้คนเดียวนะคะ ใครแพ้ก็ไม่โดนอะไรทั้งนั้นค่ะ ใครได้คะแนนเยอะสุดก็นั่นแหละค่ะ ไปดูกันเลย คำแรกคำว่า
ป้าน้าผู้หญิง
เอ่อ อัน <laughs> ทั้งสอง
สะกดด้วยค่ะ
เดียวกัน A U N T
น้องชายพี่ชาย
เอ่อ brother
สะกดสะกดด้วยค่ะ
ปินปิน ปินชนะ
พูดด้วยกัน
อ่าพูดด้วยกัน
หนึ่งสองสาม B R O T H E R brother
แปลว่า
พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
อ่าชูคุณพ่อ
คุณพ่อ
father
Brother
L A T H E R
แปลว่า
พ่อ
อ่า หลาน
ร้าน
เออ
Grand Grandchild
โอ้
เธอพูดด้วยกัน
อ่าสะกด
เฮ้ย เธอชนะเธอก็พูดสิ
พูดเลย
หนึ่งสองสาม C R A N D C เออ ข้ามค่ะข้อนี้ข้าม ข้ามข้อนี้ขอข้ามนะคะไปข้ออื่น
คุณปู่คุณตา
N A R
แกน
Grandfather
โอ้
พูดด้วยกัน
อ่าทำไมอ่ะ โอเค
สะกดเลย
C R A N D F A T H E R เห็นไหมเขาไม่พูดเธอก็ไม่พูดอ่ะ
แปลว่า
อ่ะ เดี๋ยวว่าคุณปู่คุณตา
อ่า คุณย่าคุณยาย
Grandmother
ก็อีกค่ะ
G
C R A N D
M
M O T H E R
อ่ะ
grandmother คุณย่าคุณยาย
คุณแม่
Mother M O พูดด้วยกัน T
คุณแม่
เพจพูดด้วยกัน
F A A O F
M
C R A N
ผิด คุณแม่
เออเนาะไม่มี O M O T H E R มาเจอคุณแม่
คุณ แม่
อ่า ญาติพี่น้อง
กิน kin
คิง
K I N ญาติ kin ญาติพี่น้อง
น้องสาวพี่สาว
เออ ซิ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 เตอร์
Sister
ซิเตอร์
S I S T E R sister น้องสาวพี่สาว
ลุงอาผู้ชายนะผู้ชาย
Uncle
U N C L E Uncle ลุงน้าอาผู้ชาย
จบละ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้สนุกไหมเอ่ย
สนุก ค่ะ
<laughs> ก็ถ้าอยากให้เฟจังทำอะไรนะคะ ก็อย่าลืมเม้นต์กันมาที่ใต้เม้นต์ด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย